สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์วันแรก ดวงรายครึ่งปีหลังมาแล้วนะ กรกฎาถึงธันวาคมนะคะ ทั้ง เจ็ด วันเกิดเลย เข้าไปดูกันได้นะคะ ใครหาไม่เจอติดตามที่ playlist ได้เลยนะคะ หรือว่าท้ายคลิปนะเรามีตัวที่เป็นวิดีโออะค่ะไว้ให้เลือกนะคะ ก็จิ้มดูได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ สิบสี่ มิถุนายนนะ คนวันอาทิตย์มี ห้าไม่อ่ะห้าดาบนะคะ มี ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็มี หกเหรียญนะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องไปสะสางไปรับหน้าเสือแทนใครสักนิดหนึ่งว่า หรือว่าคอยตามเก็บเช็ดล้างให้กับอ่าคนอื่นๆนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราเองนะคะคือเห็นแล้วก็ทนไม่ได้มันก็ต้องทำมาเนาะ แต่ว่าเวลาหาคนช่วยมันไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องนอยนะว่าโอ๊ยปล่อยฉันทำแต่เพียงลำพังอะไรเงี้ยไม่ต้องนอยเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเผชิญอยู่แล้วนะคะนะ มีไพ่นางพญาเหรียญอย่างนี้ก็มีเรื่องจ่ายนิดนึงนะคุณนะนะคะ แต่ก็คงจะมีกำลังทรัพย์ที่ดีถึงได้มีจากการจ่ายได้เกิดขึ้นนะนะคะ มีหกเหรียญอีกนะ อาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้ทานนะคะ ถ้าไม่เป็นผู้ให้ก็จะเป็นผู้รับนะคะ อาจจะมีการแบ่งปันปัจจัยต่างๆให้กับบริวารญาติพี่น้องหรือว่า คนรู้จักก็ได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่าระวังปวดท้องปวดไส้นะคะ ระวังเป็นโรคของผู้หญิงนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับผู้หญิงอะนะคะอ่าบางคนอาจจะปวดท้องเมนมาไม่ปกติเลือด เลือดไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เกี่ยวกับประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ต้องอ่ะระวังสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะมีนัดกับหมอ มีการไปโรงพยาบาล มีการหาหมอหาหมอนะคะ บางคนอาจจะได้ใช้เวลากับคู่นะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ สามใบให้คนวันจันทร์ คนวันจันทร์มีคิงดาบเลยนะ มีเดอะมูนอีกนะคะ แล้วก็มีโอ้โห เด็กถือดาบอีกนะคุณนะ วันนี้นะคุณนะ อารมณ์ไม่ค่อยดีคิดมากบูดบึ้งนะคะ จิตตกนะคะ แล้วยังเจอกับบริวารที่ดื้อๆรั้นๆไม่ค่อยฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือจริงๆอ่ะมูดไม่ดีเลยนะคะนะ แล้วก็คิดมากด้วยนะคะ ก็เป็นความกังวลที่มัน บางทีคิดเกินกว่าเหตุด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะนะคะนะ คือพยายาม พยายามสดชื่นแจ่มใสแล้วก็หลีกเลี่ยงคนที่มันแบบดื้อรั้นไม่ค่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยปล่อยไปเลยนะคะ พยายามไม่เข้าใกล้ก็จะดี เพราะว่าดูแล้วบริวารคุณเนี่ยพูดยากนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างมีทิฐินะคะ ต่างคนต่างอีโก้แรงนะคะ ก็ไม่ควรที่จะมาเจอกันจริงๆนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย โอ้นี่ไงดูสิ ถึงขั้นปวดกระบาลนะคุณ <laughs> นะคะวันจันทร์นะถึงขั้นปวดกระบาลปวดเหงือกปวดฟันปวดกระบาลได้เลยนะคะกับคนนะคิดว่านะคะก็คือกับบริวารนั่นแหละนะต้องปวดหัวค่ะนะก็ ทำไงอ่ะ สวดมนต์แผ่เมตตาให้แล้วกันเนาะนะคะมัน มันต้องเจออะนะพยายามทำ ตั้งสติแล้วก็ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงคนแบบนี้นะนะคะพยายามอยู่ให้ไกลพยายามแบบ ระวังว่าเขาจะทำเรื่องให้ปวดหัวระวังจะทำให้คุณคิดมากกังวลนะคะหรือว่าทำให้คุณเนี่ยอารมณ์เสียได้นะคะแล้วก็ต้องคุณตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยนะบางทีคุณพูดไปแล้วนะเขาไม่ใช่ไม่ฟังนะยิ่งดื้อนะคะนะยิ่งยิ่งไปกันใหญ่นะคะพูดไปก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันกลายเป็นเหมือนเราบ้าไปคนเดียวนะจริงๆนะเพราะว่าไพ่คิงดาบเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะบ้าแล้ววันนี้นะนะคะนะมูดก็ไม่ดีแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิดไปหมดเลยนะคะนะเพราะว่าบริวารที่ดื้อๆนี่แหละค่ะนะคะต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารสามใบนะคะคนวันอังคารมีสองไม้เท้านะคะ มีเก้าเหรียญนะคะ แล้วก็มีนางพญานะราชินีนะคะนะเขาบอกว่าคนวันอังคารรอสัญญาณจากทางไกลบางคนรอข่าวเรื่องการงานจากทางไกลนะคะบางคนมีการวางแผนการเดินทางไกลหรือว่าอ่ามีการที่เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนอ่ารอข่าวที่มันแบบเวอร์ไวได้เลยนะประมาณว่าทางไกลต่างถิ่นต่างแดนได้เลยนะคะนะบางคนก็รอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่นะคะหรือบางคนก็มองหาเรื่องโอกาสหน้าที่การงานในต่างถิ่นต่างแดนอยู่นะคะนะมีเก้าเหรียญเข้ามานะคะเก้าเหรียญเข้ามาก็ได้เงินละค่ะมีโชคมีลาภนะคะนะสุดท้ายคุณก็มันเป็นนางพญาชิวๆ <laughs> นะคะสุขสบายดีนะคะนะหรือวันนี้อาจจะได้พบผู้หญิงที่เรอค่าเออนะคะดูแพงนะคะนะไอดอลนะคะหรือว่าอ่าดูแล้วฉันอยากจะสวยรวยเหมือนยายคนนี้จังเลยก็เป็นได้นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าเขาบอกว่าการงานมี challenge นะคะหรือชีวิตวันนี้มันมี challenge นิดนึงนะไม่เรียบง่ายหรอกนะแต่ว่าก็ไม่ได้แพ้นะถ้าคุณไม่ยอมนะคะทุกอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยความมานะอุตสาหะของคุณเลยนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธสามใบมีสองถ้วยนะคะ มีเก้าดาบนะคะไอ้เก้าไม้เท้าเนาะนะคะอ้าว The Star อยากออกออกมาค่ะนะคะโดดออกมาจากกองไพ่เลยโดดใส่คนวันพุธเลย <laughs> นะคะอ่ะเขาบอกว่าคนวันพุธวันนี้นะอาจเจอพบรักพบเจอเนื้อคู่ก็ได้สำหรับคนโสดนะคะนะบางคนได้เจอ partner หุ้นส่วนดีกัลยาณมิตรก็ได้นะคะบางคนไปหามดหาหมอสักนิดนึงแต่จะเจอหมอดียาดีถ้าไปหาหมอป่วยไม่สบายก็จะหายนะคะนะมีเก้าดาบอาจจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเซ็งนิดนึงนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีความสุขสำเร็จดีนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยสองมือแล้วมันก็จะดีนะคะบางคนเปลี่ยนงานใหม่เพิ่งย้ายงานมาหมาดๆดีค่ะดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่มี The World นะคะ บางคนไปตรวจครรภ์นะวันนี้นะ ตั้งครรภ์นะฮะ บางคนไปพบหมอพบแพทย์แล้วหมอก็บอกว่าตั้งครรภ์แล้วค่ะนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของอ่าต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของอ่า ถ้าเป็นสุขภาพอะไม่เป็นไรนะคะนะถ้าไปหาหมอถามหมอก็จะหายแล้วแหละนะนะคะอ่าแล้วก็มองอะไรได้อีกอ่ะก็มองว่าระวังตั้งครรภ์นะคะ หรืออ่ามองได้ว่าวันนี้ก็สุขสำเร็จดีไม่มีอะไรหรอกค่ะนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะสามใบ คนวันพฤหัสมีควีนคัพนะคะ มีเด็กถือดาบนะคะ มี Chariot นะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะคะ เจ้าชะตาก็นะมีความสุขตามอัตภาพดี วันนี้ใจดีนะคะ รู้จักดูแลผู้อื่นออบอ้อมอารีเป็นพิเศษนะคะนะมีจิตใจที่ดีอ่าเขาเรียกว่ามีใจการุณสุนทาน <laughs> นะคะ เป็นแม่หญิงเนาะ <laughs> วันนี้นะคะนะเป็นแม่หญิงผู้ใจดีเรอโฉมนะคะ แล้วก็ในในส่วนของเด็กถือดาบวันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางของแม่หญิงสักนิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นแม่หญิงแบบมั่นๆมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางจริงๆค่ะเพราะมี Chariot เข้ามาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าแม่หญิงเนี่ยจะเดินทางสับไปไหนนะคะอ่ามันขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะก็ได้นะอืม นะคะเรื่องงานก็ประเดประดังนะคุณนะงานงานนะทิ้งมากๆไม่ได้นะคะ งานมันจะทำไม่ทันนะไพ่ทักเตือนนะคะว่าดูงานบ้างสนใจงานบ้างมัวแต่เที่ยวเล่นไม่ได้นะคะนะเดี๋ยวงานมันจะกองพเนินเทินทึกนะคะ เป็นดินพอกหางหมูจนทำไม่ทันนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเซ็งก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบมีแปดไม้เท้านะคะ มีเมจิกเชียนนะคะ และ สองไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะคะ เรื่องการงานดีมากๆดีมากๆเลยค่ะนะคะ มีทิศทางและแนวโน้มไปในทิศทางที่มันเจริญขึ้นนะคะ งานเยอะงานแยะงานมากขึ้นนะคะนะแล้วคุณก็ทำมันได้ดีซะด้วยนะคะเมจิกเชียนเนาะทำได้สำเร็จหมดนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของงานที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือบางคนมีแผนการเดินทางหรือรอสัญญาณ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบมีราชินีไม้เท้านะคะ มี The World นะคะ มี ควีนอลิซาเบธ <laughs> Queen Cup ไอ้ Queen ดาบนิดนึงนะคะไม่ใช่ควีนอลิซาเบธทันโทษนะคะล้อเล่นนะคะอ่าเขาบอกว่าคุณนะเป็นราชินีนะคะที่ถือไม้เท้าอยู่เอียงๆนิดนึงอะนะ <laughs> นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาก็ยังทำงานได้เป็นอย่างดีนะถึงแม้มันจะมีแผลเวอะหวะหรือว่ามีพิษมี toxic มีปัญหาภายในลึกๆอยู่บ้างนะคะแต่ให้คุณเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียบ้างก็จะโอเคนะคะนะนะคะแล้วก็คุณอยู่ใน safe zone นะคะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะนะคะทำใจให้สบายนะคะคนหน้าตึงๆนะงูงี้งี่เง่าอย่าเข้าใกล้นะคะเห็นแล้วรู้เลยว่าไม่ดีก็ให้เอาตัวออกห่าง fade ออกมานะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่าสุดท้ายคุณก็ยังกินดีอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์นะคะนะอ่ายังเป็น leader ให้กับตัวเองยังเป็น leader ให้กับคนรอบข้างนะคะอ่าเป็นผู้นำทางความคิดหรือเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีและแม่นยำนะคะตามนั้นเลยนะความเป็นอยู่ก็ดีอ่าบางคนนะฮะอาจมี ไพ่ทักเตือนตัวนี้นะมันผู้หญิงคุณสุภาพสตรีอ่ะคนวันเสาร์ระวังท้องนะคะนะมันมาตัวท้องสองตัวนะคะก็ต้องระวังนิดนึงแล้วเป็นแม่หญิงหมดเลยเห็นไหมนะคะก็ต้องระวังบางคนนะตั้งครรภ์แล้วหงุดหงิดก็ก็ได้นะจะบอกให้นะคะนะบางคนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในพุงคุณแล้วคุณไม่รู้ก็เด็กนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะถ้ารู้สึกไม่สบายก็ไปหาหมอนะคะอาจจะอาอาจจะตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัวได้นะคะอ่ะอ่าระวังอะไรได้อีกอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะอืมก็นั่นแหละกินดูดีมีความสุขดีค่ะนะคะก็ระวังเรื่องเดียวเรื่องตั้งครรภ์นะคะนะอารมณ์ อารมณ์ก็อาจจะมีหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างถ้าคุณท้องอ่ะอืมนะคะตามนั้นเลยจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนพบกับดูดวงไลฟ์สดเร็วๆนี้นะถามฟรีถามไม่อั้นนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ